สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ อยู่กับช่องกูงงมาก กูงงอีกแล้วเพราะว่าไม่มีใครเลยนะคะเหลือเหลืออยู่คนเดียวนะตอนนี้นะ วันนี้ จงอินหรือว่าไค เอ็กโซ นะคะ ออก teaser เพลงใหม่ชื่อเพลงว่า Mood Sampler ป่ะ อ่านผิดขอโทษด้วยนะ เราจะมีเราจะมา react กันเป็น spoil สั้นๆเนาะเพราะว่ามันแค่ไม่กี่วิเองอะสามสิบหกวิมาดูกันว่า จงอินเราจะหล่อขนาดไหนนะคะ อือหือผมเขียวอะผมเขียวเลยอะ แล้วอะไรขนาดนั้นนะลูก โนลูก โอ้ my god โอ้ my god อืมแล้วอะไรขนาดนั้นน่ะถอดเก่งขนาดนั้นน่ะ โอ้ยอยากเป็นหินอยากโดนขว้าง อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยนางมีความใช้สนี่อยู่นะ my god แอบแอบเห็นนี่ด้วยนะแอบเห็นแบบความสามารถนางก็คือการ teleport อ่ะคือ เอ็กโซ เขาจะมีพลังพิเศษของตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่ในมีเนี้ยเห็นมีการอ่านี่ไงมีการมีการ teleport มาด้วยเออแล้วก็หายไป เอออย่างน้อย เอส เอ็ม ก็ยังไม่ทิ้ง concept ตรงนี้นะ โอ้ย พูดง่ายๆเลยคือว่าจงอิน so hot so damn hot มากๆนะคะแล้วก็ เราไปเจอกันตอนตัวเต็มเนาะเผื่อตัวเต็มมาอีก ตัวเต็มไม่รู้จะออกมาไหนเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้ดูเพราะว่าอันนี้พอเห็นคลิปปุ๊บก็ react ลงเลยนะยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใครชอบใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ติ๊ก